นะคะ โอเคค่ะ
เอาโอเคครับมีงานวันนี้ยิ่งใหญ่สมการรอคอยเลยครับ เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ดีใจมากๆครับผมที่งานประสบความสำเร็จมากๆเลย ก็มีแฟนๆมาโหให้กำลังใจเยอะมากๆเลยครับผมก็ประมาณ สองพัน กว่าคนเลยก็ดีใจมากๆครับก็ ตอนที่เข้ามาในวงการเพลงก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะสามารถแบบมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ ก็ปล่อยซิงเกิลที่สองมาแล้วนะครับผมเพลงนั้นนาก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ Mew Suppasit Studio ครับผมแล้วก็คืนนี้ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางของโซเชียลเลยครับผม
จริงๆคิดงานไหมสเกลใหญ่ขนาดนี้
โหก็คิดนานอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันใช้ต้นทุนที่เยอะมากๆ ทั้งค่าเช่าฮอลล์แล้วก็รวมทั้งค่า
อืม
production ด้วย แต่เราก็อยากจะตอบแทนแฟนๆ ที่เขาคอยให้กำลังใจเรามาเสมอ คอยโหเขาเรียกว่าคอย support เรามาตลอด เราก็เลยแบบอยากมีงานงานหนึ่งที่ ให้ทุกคนแบบสามารถเข้ามาฟรีได้
งานนี้ฟรีสำหรับแฟนๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ทุกๆคนเลยครับผม
ขนหน้าแข้งร่วงไหมครับเนี่ย
เฮ้ย ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
<laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่
ตอนที่ปล่อยอ่าตัว teaser เอ็ม วี ออกมาแฟนๆว่ายังไงบ้างครับ
โหก็ ทุกคนจะเห็นว่าไอตัว teaser นะครับผมมันมันค่อนข้างจะแตกต่างจากไอตัวเพลง Season of You เพลงแรก เพลงแรกเนี่ยจะมีความอบอุ่น แต่ว่าไอตัวเพลงนี้จะมีความสนุกทั้งตัว beat ด้วย แล้วก็ตัว เอ็ม วี ด้วยครับผม
อ่าความคาดหวังใน เอ็ม วี ตัวตัวนี้เพลงนี้ ยังไง
เรื่องความคาดหวังเหรอครับไอตัวไอเดียของเพลงนั้นนาเนี่ยเราเราต้องการให้มีคำคำหนึ่งที่สามารถใช้แทนคำว่า I love you ได้ ก็เลยคิดว่าถ้าความคาดหวังก็คือประสบความสำเร็จก็จะน่าเวลาที่เราคุยคุยกัน หรือเราโพสโซเชียลอะไรพวกเนี้ยถ้าเขาบอกว่าไอ้นั้นนาอยู่ว่านี่แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วครับผม
เออ มีแอบคิดแบบ challenge ให้แฟนๆได้ทำไหม
หุย
เป็นท่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้คิดขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองไปทำก่อนนะ เพราะว่าตัวตัวท่าเนี่ย final ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็น่าจะลง TikTok ได้
อย่างพวกโปรเจกต์ทั้งหลายเลยทั้งสี่ห้างานที่พูดในงานเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกว่าแต่ละอย่างมันยิ่งใหญ่มาก
ใช่ก็ เหมือนเรารู้สึกว่าตอนนี้เรา เรามีแรงแล้วก็มีต้นทุนที่ที่สามารถทำโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ได้ เรารู้สึกว่าอยากจะ ในในฐานะของศิลปิน
อืม
เราก็อยากเป็นสปอตไลท์ให้ให้ประเทศไทย ให้ต่างชาติเห็นว่าคนไทยเป็นคนที่มีคุณภาพมาก ๆ เลยนะเขาสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่สามารถเทียบเคียงต่างประเทศได้ครับผม
อืม อันนี้เราเป็นหัวเรือหลักหัวเรือใหญ่ในการคิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับผมก็ตัวโปรเจกต์ของ Aquarium Man เนี่ยผมเป็น ex producer เลย
อืม
ก็ตัวคอนเทนต์เนี่ยก็มาจากตัวผมเองเลยครับผม
เป็นเป็นโปรเจกต์ยักษ์ที่ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ความคาดหวังต้องมี
ความคาดหวังเหรอครับก็ คือผมมาเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ดูหนังอยู่แล้ว
อืม
ผมแค่รู้สึกว่าอยากได้งานตัดต่อที่เนี้ยบเท่าต่างชาติ ได้ sound ที่เนี้ยบเท่าต่างชาติ
อืม
ได้ภาพที่สวยของต่างชาติ ได้บทที่มันดีมากๆแบบคนติดตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมทั้ง cast ด้วย cast แต่ละคนที่จะมาเล่นด้วยเนี่ยต้องโหคุณภาพทั้งนั้นเลย ก็จะตั้งใจ cast มาอย่างดีเลยครับ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะเลือกอาชีพนี้ครับอควาเรียมมา
ผมอยากได้ไอเดียเรื่องเรื่องความ kindness ความเมตตา ความเมตตาต่อ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ครับผม ก็เลย ตอนนั้นน่ะมีโอกาสได้ไปอควาเรียมพอดีเราเราเรารู้สึกว่า mood and tone มัน มีความอบอุ่นอยู่ เวลาที่เราได้ไปดูปลา ภายในอควาเรียมเนี่ยมันสามารถมี story ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ ทั้งตัวสิ่งมีชีวิตในอควาเรียมทั้งปลาหรือว่าสัตว์ต่างๆรวมทั้งคนที่มาดูด้วย หรือว่าคนที่ทำงานในนั้นด้วยมันสามารถแบบโยงเป็น story ต่างๆ ที่ เล่าเรื่องความแตกต่างของแต่ละคนความแตกต่างของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ได้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นไอเดียที่ดีนะที่น่าจะเอามาเล่นกับเรื่องนี้ครับ
มีหลายซีซั่นด้วย
ใช่ใช่ก็วางไว้น่าจะประมาณสามซีซั่นได้
แต่นี่ก็คือได้ทุนได้ทุนมาจากต่างประเทศ
ใช่เลยครับ
ทั้งหมด อ่ะสี่ถึงห้างานในโปรเจกต์ที่บอกมายังมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับที่แบบเซอร์ไพรส์อย่างคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในปีหน้า
คอนเสิร์ตใหญ่มีปีหน้าแน่นอนครับผม เอาจริงๆ ตัวตัวงาน press con เนี้ยก็เหมือนเป็นซ้อมๆเพื่อคอนเสิร์ตใหญ่นั่นแหละครับผม
อืมอืม
แล้วก็จะมีอัลบั้มเต็มด้วย แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยน่าจะมาหลังปล่อยอัลบั้มเต็มก็อยากให้เรามีเพลงเยอะๆก่อนที่แฟนๆจะสามารถร้องได้แบบโหทั้งคอนเสิร์ตเลย ก็เลยต้องรีบทำเพลงก่อนครับผม
อ่ะฝากแฟนๆนิดนึงครับสำหรับอัลบั้ม
ก็ ครับผมก็ขอฝากเพลงนั้นนานะครับผมซิงเกิลสองของผมเอง
นี้
ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ Mew Suppasit Studio ครับผม แล้วก็สามารถฟังได้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยครับผม แล้วก็ตัวอัลบั้มเต็มเนี่ยจะมาปีหน้าแล้วนะทุกคน เตรียมตัวไว้นะครับ ขอบคุณนะครับผม